สวัสดีแฟนช่องแฟนเพจและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถบรรทุกดีๆ แหล่งรวม รถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนักนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถหัวลากราคาเบาๆนะครับก่อนเริ่มคลิปนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดทุกแพลตฟอร์มนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งนะครับ ตัวรถนะครับ HINO FM1A นะครับ344 แรงตัวนี้เป็นซีรีส์500 นะครับ ปี 58 เก็บงานเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ภายในห้องโดยสารทำความสะอาด restore ให้เหมือนป้ายแดงนะครับ แวะชมคันจริงได้เลยนะครับ พิกัดรถบรรทุกดีๆนะครับ พิมพ์ใน map แล้วกดนำทางมาได้เลยสำหรับสายด่วนนะครับ 097-789-3235 และ 081-494-5520 ส่วน Line ID นะครับ มีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนเข้ามาขอรูปขอรายละเอียดขอพิกัดเพิ่มเติมได้สำหรับค่าตัวคันนี้นะครับ แค่ 1,150,000 เท่านั้นนะครับ สนใจแวะชมคันจริงได้เลยสำหรับเครดิตดีนะครับ ลูกค้าที่เครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์นะครับ ต้องการหางด้วยที่ร้านตอนนี้หางก้าง และพื้นเรียบนะครับ มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ แวะมาชมได้เลยนะครับ มีไฟแนนซ์พร้อมนะครับ สนใจรถบรรทุกนะครับ ทุกแบบทุกตัวถังเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันต่อนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับสำหรับรถบรรทุกทางร้านนะครับ เราเก็บทำความสะอาด เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องผจญภัยนะครับ ไม่ต้องซื้อไปซ่อมไปนะครับ สนใจรถบรรทุกนะครับ ทุกแบบทุกตัวถังเลย มีไฟแนนซ์พร้อม แวะมาได้เลยนะครับ พิกัดรถบรรทุกดีๆ พิมพ์ใน map นะครับ แล้วกดนำทางมาได้เลย ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ